สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่เกม Overwatch 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้เรากลับมาอยู่กันที่ gameplay กันดีกว่านะครับ เป็น gameplay ที่ผมไปเล่น rank มานะครับ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็คือผมตกมาอยู่ที่ Diamond 2 นะครับ ซึ่งหลายคนที่ดู live stream เนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า rank ผมเนี่ยเล่นโคตรหลุดลุ่ยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เรากลับมาที่โฟกัสกันที่เนื้อหาที่เราจะนำมาเสนอกันในวันนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งก็คือการบุกและการตั้งรับในด่านของ Rialto นั่นเองนะครับที่ผมไปเล่น rank มานะแล้วผมคิดว่าด่านนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่หลายคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาบุกไม่เข้ากันยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยนำ gameplay มาให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาและวันนี้นะครับ นี่ฮะเป็น gameplay ของ Diamond 3 นะครับ ก็จะ chill หน่อยนะ ในตอนเริ่มต้นเราเล่นเป็นฝ่ายป้องกันนะครับ ด่านนี้เนี่ยสามารถเล่นได้หลายตัวละครนะ ผมจะพูดอยู่เสมอนะมันเล่นได้หลายตัวละครจริงๆ แต่ว่าด่านนี้ผมชอบเล่นฟาร่ามากกว่า เพราะว่าตอนนี้เรามีเมอร์ซี่แล้วด้วยนะครับ เมอร์ซี่มาก่อนเลย คือด่านนี้เนี่ยเราสามารถเล่นฟาร่าได้นะครับ แต่ว่าต้องแค่ point แรกเท่านั้นนะครับ point แรกเท่านั้น เพราะว่าด่านนี้เนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่ที่พื้นที่อื่นๆเนี่ยมันเล่นกลางอากาศได้ไม่ค่อยดีครับ แต่ว่า point แรกเนี่ยเล่นได้ เล่นได้ถึงแค่ตรงจุด choke ข้างหน้า choke เดียวนะครับ ถ้ามาถึงตรงจุดนี้ที่ผมยืนตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเล่นไม่ได้แล้ว เราต้องมีหน้าที่คือพยายามตรึงศัตรูให้อยู่ตรงซอกนี้เท่านั้นนะครับ เราจะมีพื้นที่เล่นตรงบ้านเนี้ยเยอะมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเล่นยังไงนะครับในช่วงแรก พร้อมแล้วนะครับ 5 4 3 2 1 เริ่มมาตอนแรกเราก็บินตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเรามีมุมยิงสบายๆอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ทำเก็บ ultimate ไปนะครับ ยิงศัตรูที่เห็นตรงไหนก็ได้นะครับ เราเห็นว่าศัตรูมีฮันโซกับเทเซอร์นะ เราก็อาจจะกังวลน้อยกว่าหน่อยนะครับ พอพลังงานหมดเราก็ลงมาพักตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้ผมพยายามที่จะยิงศัตรูให้ตกนะครับ แต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่ฮะ มันไม่ถึงนะ แล้วก็เห็นเป็นแคสซิดี้กับแอดนะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนมาแล้ว ผมก็เลยถอยลงมานิดนึงครับ ถอยลงมาเล่นข้างบ้านหน่อย เนี่ยต้องพยายามโฮให้เขาอยู่ใน choke นี้ให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเขาหลุดออกมาแล้วเนี่ย ผมจะเล่นไม่ค่อยได้เลย มันจะไม่มีพื้นที่บินเลย ตอนนี้ผมยังหลบได้อยู่นะครับ และดีว่าก็คือขึ้นมาโซนตรงนี้ดีมากเลยนะครับทำให้ผมเล่นลำบากขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยผมต้องพยายามยิงกดให้เขาอยู่ในซอกนี้ให้ได้อยู่ตรงไหนก็ยิงไป แอดมายิงแม็กคียิง นี่แม็กคีมาทางขวาไหมแม็กคีมายิงยิงไม่ให้ออกมาครับ กดเอาไว้ดีว่าก็ทำได้ดีครับ พยายามมาไล่ผม ผมก็ยิงกดไปเรื่อยๆครับ ไม่ให้เขาออกมาเนี่ยแคสซิดี้มาไล่ต่อตรงนี้ ตรงนี้เสียดายมากคือไม่ตาย ไม่ตายเสร็จปุ๊บ กลับมาตรงนี้ต่อก็ยังอยู่กับแอดอยู่ดีว่าขึ้นมาไล่เราบ้างแล้วตรงนี้เห็นไหมพอแม็กคีเขาหลุดออกมาปุ๊บผมไม่มีพื้นที่เล่นเลย ถ้าเกิดแม็กคีหลุดออกมาได้เนี่ยผมโดนยิงตกทันทีนะครับ ซึ่งก็อันนี้ผมอาจจะต้องระวังมากขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมได้ ultimate แล้วและนี่คือจุดพลาดอย่างแรกที่คุณอาจจะต้องดูเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมพอแป๊บหนึ่งตรงนี้เนี่ยผมมี ultimate ก็จริงนะครับ แต่ว่าใน point ตรงนี้เนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันไม่สามารถเล่นฟาร่าได้แล้ว คุณบินไปยังไงเนี่ยคุณโดนยิงตกก่อนแน่นอนนะครับ ฉะนั้นแล้วจังหวะนี้เนี่ยถ้าให้ดีนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนตัวก่อน อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ฟาร่าแล้วเพราะว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมี ultimate อยู่ก็ตามเนี่ยอย่างตอนนี้ผมฝืนไงผมฝืนไม่เปลี่ยนตัวทั้งที่ผมแบบว่าควรจะเปลี่ยนแล้วอะแล้วผมคิดว่าเอ้ย ultimate เรามันเอาไปทำอะไรได้บอกวะแล้วก็คิดอยู่ว่าจะยังไงดีนะครับ สุดท้ายต้องมาใช้ทิ้งตรงนี้ซึ่งไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เพราะว่าศัตรูเข้า point ไปแล้วก็เลยแบบเปลี่ยนตัว ซึ่งจริงๆตอนเนี้ย ถ้าตามหลักผมเปลี่ยนตัวตั้งแต่แรกเนี่ยมันอาจจะแบบ อาจจะพอ contest ได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สุดท้ายผมก็เปลี่ยนละนะครับ เปลี่ยนมาเล่นตัวของโซเยอร์นะครับ ตอนแรกดูแบทเชียนแล้วก็รู้สึกว่า ไม่น่า work เท่าไหร่นะครับ มีดีว่าอยู่เนี่ยก็ทำให้เราเล่นลำบากขึ้น ตอนนั้นก็เลยแบบเลือกโซเยอร์มาก่อนละกัน ตรงนี้โดนยิงไป2นะครับ ก็รอเพื่อนก่อน คือเราเล่นโซเยอร์เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้โซเยอร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าค่อนข้างเก่งอยู่นะ แล้วผมแบบยังไม่ค่อยมั่นใจโซจอนด้วยตอนนั้นอ่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้เลือกโซจอนมา แต่ถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยผมว่าโซจอนดีกว่านะ โซจอนมันเป็น DPS hitscan ที่ค่อนข้างดีกว่าเยอะเลย เดี๋ยวตอน point 2ตอนโจมตีจะได้รู้ว่าทำไมถึงดีกว่านะครับ นี่ก็เล่นไปก่อนดีว่าวางระเบิดมาเราวิ่งวิ่งหนีเลยดีว่าทำอะไรเนี่ยฮะ แล้วเราก็มาเน้นพื้นที่ high ground ตรงส่วนนี้ครับ พยายามยิงตัวละครที่ มันใกล้ตายไง มันใกล้ตายเราก็ยิงเมอร์ซี่ไปครับ แล้วก็อันนี้ดีว่ามาไล่เราเราก็ลงหลบมาครับ กลับมาหา heal เพื่อนก่อน กลับมาหา heal เพื่อนก่อน แต่เราเดินต่อไปครับ พยายามอยู่ใน cover ไว้ฮะ แล้วก็เพื่อนไปไหนเราไปด้วยครับ ยิง แอดแอดเรียบร้อยโฮตาเตะ เนี่ย เราก็คุมพื้นที่ตรงนี้ไว้เลยนะครับ พื้นที่ในโซนของ high ground ตรงนี้เนี่ย จะสังเกตว่าผมเนี่ยมายืนตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าผมไปยืนทางซ้ายบนเนี่ย ผมโดนดีว่าไล่แน่นอน ผมถ้าเกิดว่าผมเข้าไปใกล้ดีว่าเกินไป ผมจะโดนดีว่าไล่ยิงง่ายๆนะครับ ฉะนั้นผมเลยฉีกมาอยู่ตรงแทงไกลตรงนี้แทนนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีมุมยิงน้อยกว่า แต่ว่าก็ปลอดภัยห่างจากดีว่านะครับ แล้วก็คอยยิงศัตรูกดดันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ยิงฟรีเลยตรงนี้เรายิงฟรีโคตรๆนะครับศัตรูก็โดนกดเราไปเรื่อยๆนะครับ ดีว่าไม่มาเราก็สบายๆอ่ะเราก็ยิงหายิงไปเรื่อยๆฮะ จริงๆจังหวะนี้ผมอาจต้องโฟกัสที่เมอร์ซี่มากกว่า แต่ว่า ผมพยายามที่จะยิงตัว DPS นะ ผมเป็นคนชอบยิงตัว DPS เพราะว่าอยากทำให้เขาเล่นยากขึ้นไง แล้วตรงนี้กลายเป็นว่าศัตรูฆ่าเราไป2ตัวก็ต้องถอยครับอันนี้อย่ายึกยักครับ อย่ายึกยักวิ่งวิ่งหนีครับ หน้าตั้งไปหน้าตั้งไป ulti ระเบิดดีว่ามา อันนี้โชคดีมากคือ ผมคิดว่าผมตายนะตามหลักอะถ้าดีว่าเขาปาระเบิดมาไกลนิดนึงผมตายแน่นอนอะแต่ยังรอดอยู่ไงยังรอดเสร็จปุ๊บผมมี ulti แล้วตอนนี้ผมเลยขึ้นมาข้างบนแล้วก็เปิด ulti เลย เปิด ulti มา แล้วโหแต่แอดมาจังหวะ แอดคือเขาปาระเบิดดักไว้แล้วไง ก็เลยกลายว่าผมตายฟรีนะครับ แต่ว่า Reaper เราซัดไป 2 ตัวแล้วก็เลยปลอดภัยไปนะสำหรับ point นี้ ก็ถือว่าแอดเล่นได้ดีนะครับ คือเขายิงดักไว้เลยไง ตรงนี้มีดีว่าเกิดมาข้างหลังนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าเรามีเพื่อนอยู่เยอะไง นะครับ เราก็ ไล่ดีว่าไปนะครับ นี่แล้วดีว่าตรงนี้ติดอ้าวดีว่าติดกำแพงนี้ก็เรียบร้อยดีครับ โหเสียเวลาเลยครับตัวแท้งนี่ เรา ได้คีย์มาเราก็ขึ้นไปไล่เลยครับ ไปเรามากับโอลิซ่าเราไม่กลัวอยู่แล้ว เราชาวซ่าไง เราก็ไล่ยิงไปครับ แล้วก็ผมเห็นเมอร์ซี่ปุ๊บหันไปยิงเมอร์ซี่แล้วก็ยิงตัวช่วยเหลือเพื่อนครับ โอลิซ่าเปิด ulti มาก็ง่ายๆเลยครับเขารวบให้แล้วก็ยิงตัวที่เขารวบมาเท่านั้นเองนะครับ damage โอลิซ่าเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอเขาเปลี่ยนไปเล่นซาเรียปุ๊บผมเลยมาเล่นตรงนี้แทนเห็นไหมผมเพราะว่าไม่มีตัวขึ้นมา contest เราได้ง่ายแล้วเราก็มาเล่นตรงพื้นที่ตรงนี้เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับเรามากขึ้นนะครับ แต่ว่านี่ผมถอยมาผมโดนยิงหนักไปหน่อยแล้วตรงนี้มีซิเมต้าขึ้นมาไล่ด้วยนะครับ โอเคซิเมต้ามาไล่ผมเลยลงครับ ลงมาก่อนแล้วตรงนี้ไม่ดีครับ ตรงนี้เดินโดนระเบิดเฉยเลย เห็นระเบิดอยู่แท้ไม่เห็นมากกว่าเสร็จปุ๊บตรงนี้มาจะวัดกับซิเมต้าแต่ไม่ได้ไงซิเมต้าเขามีโล่มาทีนึงก็เลยทำให้ต้องถอยไปก่อนครับ แล้วก็พยายามที่จะโฟกัสไปที่เมอร์ซี่แหมแต่ว่าตัวละครมันเยอะเหลือเกินครับ จังหวะนี้ผมเลยพยายามที่จะขึ้น high ground แต่ว่ามันไม่มีจังหวะขึ้น high ground เลยเพราะว่าเพื่อนเรากำลังปะทะกันอยู่นะครับ ถ้าเราหายไปสักคนหนึ่งเนี่ยมันอาจทำให้ทีมเราเสียเปรียบได้นะ ผมก็พยายามทำ damage ให้กับเพื่อนมากที่สุดนะครับ แล้วตอนนี้ถอยมาแทงเราตายปุ๊บผมถอยยาวเลยเพราะว่าผมมี ulti อยู่กะว่าจะได้ใช้สักรอบหนึ่งก่อน แล้วตรงนี้ผมเปิด ulti เพราะว่าผมต้องการถ่วงเวลานะครับ เพื่อให้เขาหา cover เพื่อให้เขาแบบ ถ่วงเวลามากขึ้นนะครับ ให้เขามี แบบต้องคิดนิดนึงอ่ะไม่งั้นเราไหลแน่นอนครับ แล้วตรงนี้ผมจะตายแล้วผมก็เลยวิ่งกลับมาทางนี้นะครับ แต่ว่าโชคดีที่มี Lifeweaver มาดึงตรงนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับทำให้ผมสามารถตั้งตัวได้ใหม่นะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่ซิมเมต้าตรงนี้ ยังไม่ตายครับเมอร์ซี่มัน heal อยู่นานครับ ผมก็เลยมองหาตอนนี้หาเมอร์ซี่แล้วหาเมอร์ซี่เดี๋ยวผมโฟกัสไปที่เมอร์ซี่เลย เพราะว่าแฮมมอนเรากำลังเข้าอยู่ไงแฮมมอนเราเข้าอยู่แล้วได้เมอร์ซี่ครับพอได้เมอร์ซี่มาก็ไหลต่อพยายามยิงทุกตัวที่ขวางหน้าแล้วตอนนี้ครับศัตรูมี 4-5 เราก็สบายหน่อย แล้วก็ศัตรูเข้าไม่ได้นะฮะ ก็เลยป้องกันได้ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับศัตรูเสียเวลาตรง point เนี้ยเยอะมากๆเลยนะครับ point แรกก็เหมือนกันนะครับจากการที่เราเล่นฟาร่าเนี่ยเรา delay ศัตรูได้ค่อนข้างพอสมควรนะครับ ก็พยายามใช้ high ground นะครับอย่างที่บอกด่านนี้มี high ground ค่อนข้างเยอะแต่ก็ต้องดูด้วยว่า high ground ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันทำให้ศัตรูมาฆ่าเราได้มากแค่ไหนถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่บน high ground ก็จริงแต่ว่าศัตรูสามารถโดดมาฆ่าเราได้ง่ายเนี่ย มันก็อาจจะไม่ดีนะครับ แล้วก็พอยนี้ผมพอสลับมาเล่นฝ่าย attack เนี่ยผมเล่นโซจอนเลยนะครับเพราะว่าโซจอนเนี่ยมี skill ในการกระโดดขึ้น high ground ได้ง่ายแล้วก็มี skill อย่าง ไอ้ skill ลูกกลมๆครับที่ทำให้เราสามารถที่จะเคลียร์ศัตรู ที่กำลังแบบ
We're in this together.
ป่วนยืนใน high ground อยู่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ในตอนช่วงบุกเนี่ยจะมีจุดที่แตกต่างจากป้องกันนิดหน่อยนะครับ คือตอนบุกเนี่ยเราต้องหาพื้นที่ในการที่เรา จะโจมตีศัตรูให้ได้มากขึ้นนะครับเนี่ยศัตรูมี high ground อยู่ปุ๊บผมเล่นโซจอนผมพยายามโดดขึ้นไปเพื่อไล่เขานะครับ ไล่เขาแบบว่าเล่นยากขึ้น แล้วก็ตรง choke นี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าต้องทำแบบเมื่อกี้แหละครับ คือต้องมีตัวละครสักตัวหนึ่งเนี่ย เดินฉีกออกไปทางซ้ายมือด้วยนะครับ ตอนนี้ผมลองพยายามโฟกัส Bastion ดูว่าได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาออกมาล้ำเยอะอยู่มากๆแล้วแบบ damage เราไม่รู้พอหรือเปล่า นะ ก็เลย ลองยิงดูก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บตรงนี้เรารู้แล้วว่าไม่ได้นะครับ ผมพยายามที่จะออกซ้ายมาบ้าง แล้วก็ลองเนี่ยพยายามออกซ้ายดูก่อนนะครับ แล้วดูว่าศัตรูสนใจไหมนะครับ เริ่มยิงก่อนนิดนึง แล้วตรงนี้เนี่ยตอนนี้ผมลังเลอยู่ ผมลังเลคือคิดว่า หรือว่าเราจะยิงดีว่าให้ตายก่อนดีนะครับ เพราะว่าเรามีซาเลียไง เราอาจจะแบบโฟกัสดีว่าตายได้ไหม สุดท้ายผมเลยเปลี่ยนใจนะครับ ผมก็เลย เนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ละดีว่ามันไม่เข้าแล้วนะครับ ผมก็เลยฉีกออกซ้ายมาก่อน แล้วก็หวังว่าน่าจะได้สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งเนี่ยพอยืนเสร็จปุ๊บผมเดินถอยมาซ้ายเลย ผมถอยมาซ้ายเพราะว่าเพื่อให้ศัตรูเนี่ย แบบ คือเหมือนต้องระแวงเรามากขึ้น แล้วทีนี้กลายเป็นว่า Bastion หันมายิงเราแล้วก็โดนเราฆ่าไปนะครับ นี่ซาเลียเปิด ulti มาได้ ulti ไวด้วยนะครับซาเลียแล้วก็เล่นดีอยู่ตานี้นะครับ แท้งเราเอาเรื่องอยู่ ตรงนี้มีอะไรนะครับ ก็ได้ ulti แล้วเราก็ฆ่าไลวิเวอร์ไป แต่ปุ๊บผมสไลด์ตรงนี้มาล้ำหน้าผมเลยถอยไปนิดนึงครับ ถอยนิดนึงก่อน แล้วก็พยายามยิงเคลียร์ให้ ตรงนี้โอ้ดีว่ามาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ดีว่ามาจากไหนวะ ยิงขี้ขวาอีกหนึ่งทีครับ เสร็จปั๊บ ตรงนี้มาผมรอ ตอนแรกกะว่ารอให้ดีว่าตายก่อนค่อยเปิด ulti แต่ว่าไม่ไหวแล้วต้องเปิดแล้วต้องเปิด ulti แล้วนะครับ อันนี้ยิงเมอร์ซี่ยังไม่โดนยังไม่โดนอีก ยังไม่โดนแต่ว่า Lifeweaver มันโดนแล้วนะฮะ ทำให้เราได้ point แรกไปนะครับ ทีนี้ point 2เนี่ยเดี๋ยวจะมีจุดเปลี่ยนอยู่จุดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราเล่นไปก่อนชิวๆนะครับ แล้วก็ไล่ยิงเหมยไปไล่ยิงเหมย แล้วตรงนี้ผมได้ยินเสียงแอดอยู่ข้างขวานะครับ ก็เลยหันไปดูก่อนว่าแอดมันอยู่ไหนวะนี่ไงโห มันตัวมันสีแดงเนียนไปกับวอลเปเปอร์ จะโดดขึ้นมาจะต่อยแต่ว่ามันฮิวไปแล้วนะครับ แหมตรงนี้นี่ผมพลาดคือผมไม่ได้ยิงไอ้ลูกกลมๆไง ถ้าผมยิงลูกกลมๆเมื่อกี้น่าจะได้ฆ่าแอดไปเลย คิดช้าไปนิดนึงครับ ทีนี้พอเป็นตอนบุกเนี่ย นะครับ ก็ควรจะยึด high ground เหมือนกัน แต่ว่า high ground ตรงส่วนนี้เนี่ยผมเห็น Doomfist แล้วเห็นป่ะ เราอะเล่นไม่ได้นะครับตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปใกล้กว่านี้นะครับ เราจะโดน Doomfist อัด ผมเลยเปลี่ยนลงมาข้างล่างแทนนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลับมาอยู่กับทีม แต่ว่าเพื่อนทีมเราโดนหนักมากเพราะมีบ๊อบด้วยนะครับ ผมก็เลยตอนนี้กะว่าจะเปลี่ยนตัวแล้ว เพราะว่าโซจอน หามุมเล่นยากนะครับ ไม่มีมุมเล่นแล้ว ผมก็เลยมองศัตรูไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Bastion นะครับ นะเล่นเป็น Bastion
Might have to adjust my approach.
เพราะว่า Bastion เนี่ยมันสามารถที่จะทะลวง Doomfist ได้ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเล่นไม่ค่อยระวัง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันสามารถทำลาย Ice Wall ของเหมยได้นะครับ เพื่อให้ซาเลียของเราเนี่ยมันโดนมันช่วยได้ง่ายขึ้นอ่ะ เนี่ย ปึ๊บเรายิงนี้ก่อนปรึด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 เดิมยิงปืนกลยิงกลซับปืนกลนี่ไงบอกไม่ทันขาดคำ Doomfist เล่นไม่ระวังเนี่ยเจอ Bastion นี่ร่วงแน่นอนนะครับไอ้พวกตัวแท้งเนี่ย นะตรงนี้ผมเลยพยายามที่จะยิงเมอร์ซี่แต่ว่าโหตรงนี้มันติดแข็งเหมยแล้วตอนนี้คิดว่ารอดเอ้ยไม่คิดว่าตายแน่นอนแต่ว่าเมอร์ซี่ไอ้ซาเลียมาช่วย save เราไว้เราก็เลยซัดเหมยเข้าให้ไงแล้วก็ Doomfist มาต่อปะล่ะตรงนี้ผมพยายามที่จะหลบหน้าเพื่อไม่ยิง Doomfist นะแต่ว่า ไปยิงกล่องแทนมันช่วยไหม ไม่น่าช่วยนะครับเมื่อกี้นี่น่าจะยิง Doomfist ไปเลย ก็เลยได้ผลนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะจบเกมแล้วปรืดเรียบร้อยเลยครับ นะคือเราเปลี่ยนตัวมาเพื่อช่วยทีมเราให้ได้มากขึ้นไง เราคิดถึงตัวโครงสร้างทีมเราด้วยมันก็จะทำให้ เราเล่นตัวละครที่ถูกต้องได้มากขึ้นนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ gameplay ในวันนี้นะครับคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์สำหรับคนที่เจอปัญหาในด่านนี้อยู่นะว่าจะบุกยังไงจะ ป้องกันยังไงนะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งในการยืนเวลาบุกเนี่ยเราต้องแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอ choke ที่มันแน่นๆศัตรูเยอะอยู่เยอะๆเนี่ยคุณต้องลองหาทางบุกทางอื่นบ้างนะครับแล้วก็ใช้ high ground ให้มากขึ้นแต่ก็ต้องระวังเรื่อง high ground ด้วยว่า high ground ที่คุณอยู่เนี่ยมันอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณอันตรายได้นะครับตายได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาก่อนทุกคน